เฮ้ไอเด็กเซียมมึงมีไหมนี่หึ มึงมีไหม ให้เมียนអត់នេះអាក្មេងសៀម ហើយមានអត់បើមានហើយយកមកឈោមើល មានអត់มึงมีไหมนี่นี่นี่មើល មានអត់มึงมีไหมนี่นี่นี่
หมดสภาพนะครับพี่น้องครับเนาะตัวตึงๆนะครับของกัมพูชานี่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับทุกคนนะ หลังจากที่นะครับชอบท้าทายกับระบบฝั่งไทยนะครับทุกคนอวดปราสงปราสาทนะครับเนาะชูนิ้วกลางนะครับใส่คนไทยนะครับพี่น้องครับล่าสุดนะครับน้ำตาไหลนะครับผม โฟร์นะครับสามีของนางนะครับผม เป็นทหารทุกคนนะดูแล้วครับพี่น้องครับทำไมนางคนนี้ถึงปากเก่งเนาะเพราะว่าเป็นเมียทหารนะครับทุกคนเมียทหารนะครับรักชาติรักบ้านเกิดทุกคนสุดท้ายตุยนะครับพี่น้องเพราะว่า น่าจะไข้ป่านะครับทุกคนนะเนี่ย ดูจากสภาพนะครับพี่น้อง คือเครื่องมือนี่แบบโอ้โหเนาะ จะมีแค่นะครับถังแก๊สนะครับออกซิเจนหนึ่งอันทุกคนนะไม่แปลกที่ที่จะตุยนะครับเพราะว่าไข้ป่านี่มันมันไข้แล้วมันตัวร้อนนะครับ หรือว่าอาการนี่กำเริบนะครับผมเนาะหัวใจล้มเหลวนะครับล่าสุดร้องไห้ใหญ่ครับพี่น้องครับเนาะท้านะครับพี่น้องครับว่าฝั่งไทยมีหรือยังนะครับนครวัดเหมือนบ้านเขานะครับทุกคนนะ โอ้โหทุกคนหลังจากที่นะครับปากคอร้อนร้ายนะครับพี่น้องครับเนาะซูนิ้วกงนิ้วกลางล่าสุดนะครับร้องห่มร้องไห้เฉยเลยนะครับพี่น้องอะไรวะนะครับเกมไวซะเหลือเกินนะครับล่าสุดนะครับผม จนมุมครับพี่น้องครับเนาะ งานนี้นะครับหลังจากที่ปากเก่งปากแจ๋วนะครับทุกคนสามีก็ตุยนะครับล่าสุดร้องไห้ขี้มูกโป่งอีกแล้วครับพี่น้องครับโอ้โหนะครับ สุดยอดนะครับผมคนที่ปากเก่งๆเนาะ เกมหมุนแล้วครับผมทุกคนนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีสบายดีนะครับทุกคนเนาะ ล่าสุดนะครับผมพี่น้องสาวคนนี้นะครับ เป็นเมียทหารนั่นเองนะครับทุกคนไม่แปลกนะทำไมนางถึงแบบปากคอเลาะร้ายนะครับ ทำไมนางถึงแบบ รักชาติเนาะออกมาเย้ยประเทศไทยทุกคนเนาะว่ามีเหมือนปราสาทแบบนางบ้าวนะครับทุกคนเนาะเจียมมีแบบนี้ไหมนะครับทุกคนปราสาทบัตอังกอร์นะครับทุกคนนะ ปราสาทที่ต้องคำสาปนะครับทุกคนเนาะฝั่งไทยเนี่ยเขามีหลายๆอย่างแล้วเขาไม่อยากได้หรอกครับพี่น้องครับปราสาทนะครับของ เขมรนะครับทุกคนเนาะเขมรอ่าปราสาทแบบนั้นเขาไม่อยากได้หรอกครับพี่น้อง ปราสาทที่โดนคำสาปนะครับผมเนาะ วัตถุโบราณนะครับพี่น้องครับในประเทศไทยนี่มีหลายนะครับทุกคนเนาะปราสงปราสาทนะครับเขาต่างๆนะครับผม ที่สวยงามกว่านี้มีเยอะนะครับทุกคนนะเขาไม่อยากได้หรอกครับพี่น้อง ที่ออกมานะครับหาว่าฝั่งไทยนี่อยากได้อยากมีต่างๆนะครับเรื่องของเนาะ หาว่าฝั่งไทยอยาก ได้ดินแดนนะครับหลายๆอย่างนะที่คนเขมรเขาไม่พอใจทุกคน นะครับล่าสุดสาวๆที่แบบปากเก่งๆนี่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับทุกคนนะ เห็นไหมครับพี่น้องสาว กัมพูชาที่กลับบ้านอ่าหรือว่ากลับจากไทยไปนะครับไปถึงบ้านเนาะ พ่อนะครับนางก็เสียชีวิตนะครับสาวที่ขายออนไลน์นะครับทุกคนจำได้ไหมที่ทวงบุญคุณนะครับกับคนไทยพี่น้องนะ ว่าประเทศตัวเองเนี่ยครับมาสร้างประเทศไทยให้เจริญเนาะสุดท้ายกลับบ้านไปเนี่ยทำธุรกิจก็เจ๊งนะครับทุกคน นะครับยอมรับนะครับว่าแผ่นดินไทยนี่เป็นแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกคนนะครับ เป็นแผ่นดินนะครับพี่น้องที่เวลาใครมีเรื่องนะครับจะไม่ได้อยู่เนาะอย่างเช่นในงานนะครับที่ อ่ามาแล้วนะครับพี่น้องมาตั้งกลุ่มตั้งแก๊งมาหาเรื่องนะครับทุกคนก็ ไม่ได้อยู่นานทุกคนนะครับไม่ได้อยู่นานเนาะใครที่มาดีๆนะครับพี่น้องครับใครที่มามาแล้วเนาะเขาแบบทำตัวดีๆทำตัวน่ารักทุกคนคนไทยก็สนับสนุนนะครับ อย่ามาบอกว่ามาทำงานที่ไทยแล้วคุณมาสร้างประเทศให้เขาเพราะว่าคุณนะครับ แบก หรือว่าคุณนะนะครับมาอาศัยแผ่นดินของเขานะครับทุกคนเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับจนมุมนะครับล่าสุดเนาะร้องห่มร้องไห้ใหญ่นะครับทุกคน หลังจากที่ปากเก่งนะครับเนี่ย ชี้นิ้วนะครับทุกคนนะเนี่ยตอนนั้นนะครับพี่น้องนะนางแบบโอ้โห ออกมาท้าคนไทยนะครับ ใจดูนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวพี่น้องจะว่าคนเดียวกันไหมนะครับบ่าวนุ ใช่คนเดียวกันเปล่าผมจะให้ดูนะครับสิ่งที่มันมันบอกว่าเธอคนนี้คือคนเดียวกัน เห็นไหมครับพี่น้องมีลายเนาะลายที่แขนนางนี่ครับจะมีลายนางสักลายไว้นะครับนางบอกว่ามีปราสาทแบบนี้ไหมนะครับ ปราสาทบัตอังกอร์ของนาง นี่ทุกคน เนี่ยเสียมีไหมนางบอกเนาะ โอ้โหพี่น้อง มันนั้นยังยิ้มสวยนะครับทุกคนนะมันนั้นยังยิ้มอยู่แต่ว่า อ่าสลาดน้อยหน่อยนะครับทุกคน สวยอยู่แต่ก็สลาดน้อยเนาะพี่น้อง นี่ครับชี้นิ้วกงนิ้วกลางนะครับใส่คนไทย แต่ผ่านไปไม่ถึงนะครับช่วงเวลา ในขณะที่หลายๆคนก็สงสัยและก็ให้ผมเนี่ยตามหานางคนนี้ให้หน่อยนะว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่มาโซนะครับผมเนาะมาโซปราสาทมาอวดปราสาทของเขานะครับ ปราสาทบ้านอังกอร์นะครับพี่น้องล่าสุดร้องไห้ คิดถึงสามีนะครับพี่น้องไปเป็นทหารกล้าเนาะ นะครับไปแล้ว บุญเส้นไม่เห็นหัวทุกคนนะไปตุยที่ อ่า จะว่ายังไงทุกคนคนไทยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับทุกคนตุยเพราะ ไข้นะครับไข้หนักนะครับทุกคนไข้ป่า เนาะพี่น้องล่าสุด จะไปหาสามีก็ไม่ได้นะครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ มันระหว่างชายแดนนะครับเนาะเขาก็ไม่ให้เข้านะครับคนนอกไม่ให้เข้าคนในไม่ให้ออกระหว่างชายแดนนางก็ต้องไล่ไล่แต่ร้องไห้นะครับพี่น้องเดี๋ยวมาดูครับทุกคนว่าคนเดียวกันไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ครับ นี่ พี่น้องเห็นไหมครับหน้าตาเห็นนี่ครับทุกคนเห็นไหมมีรอยสักนะครับ ร้องไห้ใหญ่นะครับทุกคนนะ โอ้โหนะครับพี่น้อง ไล่แต่ดูรูปอ่าไล่แต่ดูรูปสามีตัวเองนะครับทุกคนนะเนี่ยนางไว้อะไรนะครับ สามีของนาง โอ้โหทุกคน กรรมนี่ทำไมมันตามไว้ไวนะครับพี่น้องครับเนาะใครที่แบบ ปากคอล้อร้ายหน่อยนะครับทุกคนใครที่แบบท้าทายกับระบบ ผมว่านี่แผ่นดินไทยทำไมถึงศักดิ์สิทธิ์มากขนาดนี้ทุกคน เพราะว่าแต่ก่อนนะครับพี่น้องนะสมัยนะครับพระเจ้าวรมันที่หนึ่งเนาะก็เป็นกษัตริย์ขอมนะครับทุกคนที่ เป็น นายนะครับของคนเขมรนะครับพี่น้องแต่ก่อนเอาง่ายๆคือฝั่งไทยนี่แบบมีชาติตระกูลที่สูงส่งนะครับทุกคนมีชาติตระกูลที่สูงส่งเนาะคืออาณาจักรต่างๆนี่แต่ก่อนอาณาจักรขอมนะครับก็ อ่า ตกรุ่นมานะครับพี่น้องก็เป็นสยามนะครับทุกคนเนาะ ก็ต่ออาจากสยามก็มาเป็นประเทศไทยทุกคนนี่แหละนะครับ คือฝั่งไทยนี้ เป็นประเทศหนึ่งนะครับพี่น้องที่กษัตริย์นะครับมีระดับเนาะ แตกต่างจากกัมพูชานะครับทุกคนเนาะกัมพูชานี่คือเป็นลูกน้องหรือว่าเป็นทาสนั่นเองนะครับช่วงนั้นสมัยขอมนะครับอาณาจักรขอมคือกว้างใหญ่ไพศาลทุกคนเนาะดามไปถึงฝั่งนู่นแหละครับสปปลาวนะครับพี่น้องจะเห็นลวดลายของ นะครับวัดภูจำปาสักพี่น้อง ปราสาทต่างๆเนาะอยู่อยู่ประเทศลาวก็ยังมียังมีหลายจุดนะครับที่บอกว่าเป็นอาณาจักรขอมนะครับ จะเห็นแถวจำปาสักจะเยอะที่สุดพี่น้องนะครับเพราะว่ามันใกล้กับชายแดนนะครับชายแดนฝั่งกัมพูชา ฝั่งไทยทุกคนเนาะฝั่งกัมพูชาแต่ก่อนนี่ก็เป็นอาณาจักรขอมนะครับทุกคนเนาะก็เปรียบเสมือนง่ายๆก็เป็นแผ่นดินของประเทศไทยนั่นนะครับพี่น้องในบริเวณหลายจุดนะครับ ไม่แปลกนะครับทุกคนแต่เขมรเขาบอกว่าเขานี่เป็นคน สร้างปราสาทนะครับทุกคนนะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนสร้างปราสาททุกคนแต่เขาไม่รู้ว่าพื้นหลังของบ้านเขาเนาะแต่ก่อนนะครับเป็นลูกน้องนะครับเป็นทาสของประเทศไทยทุกคนไม่แปลกนะครับที่ทำไมเขาถึงอยากได้ ปราสาทประเทศไทยทุกคนเขาจะหาว่าฝั่งไทยนี่แกะสลักหรือว่าทำให้เหมือนเหมือนเขา นะครับอย่างเช่น แม่ไม้มวยไทยทุกคน แล้วก็ชุดไทยนะครับที่เขาเคลมได้เนาะที่เคลมต่างๆวัฒนธรรมพี่น้องวันสงกรานต์วันลอยกระทงต่างๆเขาถึงบอกว่าเป็นวัฒนธรรมของเขาเพราะว่านะครับ นายจ้างกับลูกจ้างหรือว่า นายกับทาสนะครับพี่น้องที่เคยอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับพี่น้องก็ก็เหมือนได้เห็นวัฒนธรรมของนายเนาะพี่น้องเปรียบเสมือนผมอยู่กับนายจ้าง นายจ้างผมทำธุรกิจนะครับ นายจ้างผมเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ครับพี่น้องนะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวสมมุติให้ดูนะครับว่าสิ่งที่ผมจะได้กับนายจ้างผมก็ก็คือสูตรนะครับสูตรที่มาทำ อ่าก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้อง นี่แหละครับเนาะมันก็คล้ายๆกันเหมือนที่เขมรเขาเขาแบบ เคลมวัฒนธรรมไทยนะครับพี่น้องเขาเขาคิดว่าของเขาทุกคนเพราะว่าสิ่งนั้นคือนายเขา อ่าทำให้ดูพี่น้องครับน้องวัฒนธรรมที่ฝั่งไทยเคยสืบสานกันมาตั้งแต่เนิ่นนานนะครับเขาประมาณนี้นะครับพี่น้องเขาก็แบบหาว่ามีแต่ทุกอย่างนั้นเป็นของเขาหมดนะครับทุกคนเพราะว่าเคยได้เห็นนะครับของนายสมัยอดีตนะครับพี่น้องเนาะ ก็นี่นะครับพี่น้องครับล่าสุดนะครับสาวเขมรนะครับที่โชว์ นะครับบัตรอังกอร์ของเขานะครับตอนนี้คือ มันก็เป็นได้แค่นั้นนะครับพี่น้องครับเนาะการท่องเที่ยวมันคนคนไม่ค่อยเยอะนะครับเนาะบริหารไม่เป็นทุกคนบางจุดนะครับเขาพระวิหารที่ได้ไปพี่น้องก็ผุพังรักษาไม่ได้ทุกคน ยังอยากได้ปราสาทตะเมือนธมพี่น้อง อยากได้ปราสาทตาควายนะครับทุกคน ไปเอาไปแล้วก็รักษาไม่ได้ทุกคนนะก็เป็น อ่า ของแบบไม่มีคุณค่านะครับถ้าอยู่กับคนที่ไม่รู้จักบูรณะรักษา นะครับถ้าเป็นฝั่งไทยนี่เขาสามารถ ทำให้มันมี ดีไซน์นะครับทำให้เป็นการท่องเที่ยวได้นะครับทุกคนนะประมาณนี้ครับพี่น้องครับล่าสุดเกรมนะครับทุกคนน้ำตาไหลนะครับใส่ อ่าปาดน้ำตานะครับเพราะว่าสามีก็ ลาวงการไปแล้วครับพี่น้องที่แท้สามีเป็นทหารพี่น้อง โอ้ถึงว่าละถึงรักชาติเนาะพี่น้องรักบ้านเกิดแต่ก็นะครับ ถึงจุดอ่าถึงจุดจบนะครับทุกคนเนาะประมาณนี้ครับพี่น้องครับมีความคิดเห็นอย่างไรครับก็ฝาก คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับผมเนาะคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนทุกคนนะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดผมขอกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ